โอ้เล่นลึกจัดเลยครับว่าปิดหน่อยแล้วกัน ปั่นปั่นปั่นครับผม โอ้ตันไม่ติด execute เลยแล้วกัน อ้าวกลับมาทำไม อาจจะอยู่ผมเยอะนะผมว่าหาที่ร่มเลยกันครับผม ตันสองไปดี เรียบร้อยครับผมสวยจัด กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับวันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม สู้ทีมหา 13 ดาวนะครับบางตำแหน่งไหนผมก็เล่นนะ เพิ่งได้มา comeback ลงคลิปครับช่วงนี้แบบงานหนักจัดเลย เพิ่งได้ว่างเล่นครับผม โลมเฮ้ยโอมาโลมมิงนะครับรุ่นกับไอเทมพลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับ มวยครับแม่เราเพิ่งกดเจอตาเมื่อกี้นะครับผม <laughs> สูตรได้เนี่ย อยากหยอกมันหน่อยละกันครับผมเจอกันอีกรอบนะกดสโลแต่เจอกันอีกรอบครับ <laughs> โอ้ยไม่ได้เดินเลยอะ ตีคลิปที่เพื่อนสวยโอ้โหโปกรัวๆเลย skill cooldown ไหมเนี่ยลีเลียเกินไปบางที่ ปลามันจบบนนะ แต่เหมือนเรียนออฟเราจะเดือด ไอคิวเฟิร์สบัสครับ <laughs> เอาไอคิวมานะครับผมโมมา เน้นนักปุ่มเปิดครับผมล่อสอดนะ ถ้าไม่ได้ดักปุ่มเปิดแล้วก็ต้องล่อสอดครับ สเต็ปนี้ ไม่เห็นครับผม บนโดนสลิมล่วง ตานี่เป็นสลิมปลาด้วยเลยครับแบบเกิดสกินใหม่หรืออะไรก็ไม่รู้ครับ เจอกันสองตาติดเลยแหละเรา อยู่ทีมเดียวกันด้วย <laughs> ไปไหนแหละมวยเรา โซ่ไหนสลิมฟาร์มกันนะครับผมตัวมันต้องใส่ของนะ มวยเราโดนปิดมาโหลมันไปทำไม กับล่มกับล่ม ต้นเกมค่อนข้างจะตึงครับ เอาเลยแหละกันผม รีบกลางไปแบกเลยกันมวยโดนยับแหละ ไม่เขาเล่นเลย สวย พันหน่อยละกัน มาแหละมันนี่ฟิกนะ เอายากครับตัวเนี้ย จะเล่นนี่จะถอย หอกสวย อาจจะกลับมานะ รอรับสลิมก็แล้วกันครับ จะกลับแล้วผมไม่ได้กลับสักที มวยแล้วเอาแหละ โซโลคิวมีให้เห็นครับ ต้นเกมอาจจะตึงๆหน่อยนะ มารับมันหน่อยละกัน แอกกันไป ข้างบนฟรีนะ อีลินมาหลบอยู่กลางอะ โดดเลยเลยเพื่อน เรียบร้อยอย่างงี้อ่ะ เอ้ช่วยได้อยู่ อย่าโดดอย่างนี้อีกนะ อย่าให้มีครั้งที่สอง <laughs> คิวเลยละกัน ทุบไปหนึ่งที มีหลังนะ รอหลังจังหวะนี้ครับผม ได้บนนะ ลืมสังเกตเลยเทลมากลางละ สวยจัดครับผม เอาเป็นถ้อยก่อนนะครับผม เป็นอาซีปา เจอริเลียนาด้วย อิลินก็น่าจะ อันที่เป็นเวทด้วยนะ ขึ้นถ้อยมาเลยครับ มวยก็ไม่อยากเล่นเยอะ เรียบร้อย อันนี้แทบจะไม่ได้เลี้ยงเทลเลยนะผม ประเด็นคือกลางนี่มันไม่มีตัวมารับครับ มันเป็นสลิมปลาด้วย โซโลคิว เอาสุด จะเหมือนจะไม่ได้ โดนปิดด้วย สลิมตุย เฮ้ย เอาน่าจะลอยครับ ไปเลยเทล ไม่ต้องตาม ทุบไปหนึ่งที ตันไปหนึ่งที โดนชัดดาว อย่างว่าลางเหมือนกันครับผม ยิ่งโดนเปิด สเต็ปดีนะลิงตัวเนี้ย กลับอีกแล้วแหละ โอ้ไม่ไหวแล้วมาปิดช่วยเพื่อนแล้วกันเล่นลึกจัด เอาตั้นให้เพื่อนก่อนนะครับ สลิมเล่นหาวจัด ไอ้คิวอีกแล้ว ใส่คุ้มมากตอนเนี้ย เอ้ย กลับมาทำไม สวยครับขังมันลงไปสอง เที่ยวแบบสปินฟาร์มฟรีจัด อีหนาโพบนนะ อีลินหลันจะรับลางครับ แต่เน็ตผมเหมือนจะปิง ดูมวยคาเม่ช็อตนี่ ปึ๊บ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  เรียบร้อย <laughs> หยอกมาหน่อยละกันครับ เป็นไงครับช็อตเนี่ยเต็ม10ไปเท่าไหร่ มวยเข้าเม เจอกันเกมก่อนครับผมเลยหยอกหยอกกันไป ทุบไปหนึ่งทีพยายามยึดพุ่มไว้นะครับ แต่เหมือนอ้อโห ลิงเราล้ม เอาเอ็กซิคิวลั่นไปแล้วจ้า ฉันริมโดดแปลกๆครับเกมเนี่ย โอ้โห ไหนคล่องมันเนี่ย ไอ้นี่เสียของมันเนี่ย เรียบร้อยครับเสียของ มันน่าจะออกลางนะ ให้ยีหนาด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวผมไปสอนกลางแล้วกันให้ลิงรับล่างไป อย่าเพิ่งกราฟเพื่อน เคลียร์เป็นการก่อนดี อ้าวแบบนี้ใครซวย เปิดเลยละกัน โอ้ไม่ดูคลิปเลยครับผม เฮ้ยไทยสวย ลงไป3สุดยอดแหลกผมตัวเดียว สวยจัดสวยจัดกับไฟเมื่อกี้เนี่ย สวยจริงสวยจริงมวยเขาไม่เอาเลยอ่ะ แหลมจัดโอ้โหอยู่กันเยอะด้วย น่าจะเยอะนะเอวสายผมว่า นาทีร่วมครับเซ็กพุ่ม ทุบต่ำสองสยองกึ๋มเรียบร้อย โอ้สวยครับ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ โซนยี่หนานะครับผมง่ายมากแหละ ต้องอ่านเกมครับช็อตเนี่ย มวยคาเมียยังไง ฮึดฮึดเฮ้ย มัดมันปล่อยบ่อยจัดเลยทุกคนผมไม่ค่อยได้เล่นมวยเลยช่วงนี้ มันแอบบับหรือเปล่า ทำไมมันปล่อยบ่อยจัง หล่มซีจบเลยนะเนี่ย แทงปอมเลยละกันครับ ทุบ เข้ามาดีมีหล่าง จีจีครับโอเคสวยจัด ไฟเดียวครับผมแหล่งไทย ถ้าตายเฮ้ยถ้าตายเยอะอยู่กลางเกมน่าจะเปลี่ยนเลยครับ จากที่ดึงๆกันได้ เสียของเลย ดาวที่54นะครับดาววนจัดเลยจาก60 62บ่ลงมาเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงครับ ตอนนี้57แหละ โอ้ไม่กับแม่ได้เอ็ม โอ้เห็นชัดแบบ เป็นหลวงยิลินหาจัดแต่มันก็เอาจริงครับมีช็อตห้าหาช็อตเอาจริงครับเหมือนผมแหละ ก็มีช็อตผ่านกันบ้างครับผม เนี่ยมันจะวนเราไปเจอกันอีกแล้วเนี่ยถ้าเล่นด้วยกันเนี่ย ผมจะเจอมันสองตาติดนะ มันก็เล่นดีเล่นแย่ครับเหมือนผมแหละมีช็อตผ่าช็อตห้ากันไป ประมาณนี้นะครับผม solo rank นะครับ3ให้หา13ดาวนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดลิงก์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม ช่วงนี้เราจะ comeback มาลงคลิปนะครับผมไปหายไปกับกลับมาด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมไป solo rank ต่อละครับ ดับ damage ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเลียดกับผมเนี่ย แทบเป็นตัวแข่งนะ <laughs> เลียดเนี่ยเจอกันคลิป